ลงละค่ะลงละ วนกลับไปอีกอยากเห็นเท้าน่ารักน่ารัก
อือหืออยากเห็นเพราะว่าอยากจะกินใช่เปล่า
<laughs> อะไรอ่านใจไม่ออกนะ ดูตรงเท้าเขาอะเอางงแล้วครับ ตัวไหนตัวผู้ตัวเมียเนี่ยสีไม่เหมือนกันสักตัวหนึ่ง หัวเขาสวยเนาะ
อืม
ออกสีเอมเรลอะ
อือหือ
สวยมากเลย เขากินอะไรกันอะ
ทุกอย่าง
กินทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างเขาเรียกว่าซีฟู้ดซีแล้วกินเลย
โอเค
บุฟเฟ่ซีฟู้ดกินทั้งหมด
ปับเป็ดเลยเออเนาะโชคดีมากเลยเป็ดตรงเนี้ย
อืมอยู่ที่บ้านไม่อยู่ไม่ได้นานหรอก
ใช่แล้ว
ลาบเป็ดแน่นอน
<laughs>
<laughs> แล้วบาปเนอะเราอ่ะ
ใช่
เออ อุ๊
อ้าวมาอีกตัวละโอ้โหมาแล้วมาแล้วดูเท้าเขาอะ
โอ้อันใหญ่
พัดดูพัดดู โอ้มีเบรกด้วยนะมีเบรกด้วยนะ เขาเบรกทำไงเขาเอาขาลงนะตอนเขาเบรกนะเอามา
ขาออกแม่
ตัวนี้มาแล้วโอ้อย่ามายุ่งกับเมียฉันนะให้เขาไปละ โอ้แสดงว่าไอ้หัวเขียวนี่เป็นตัวผู้เนาะ
อืม ไม่รู้
เพราะว่าเขาหวงกันจังเลย ตัวอื่นมาแล้วเขาทำอ้าวหลบไปไหน ไปแล้ว goodbye นะคะคุณเป็ดนะคะไปแล้ว